เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาจ้า
เลเข้ามาจ้าเลเข้ามาจ้า
แม่ค้าจะมาขายของจ้า
รีบมาซื้อนะจ๊ะ ไปไหนกลางค่ำกลางคืนมันน่ากลัว
เออ
ใส่วิกนี้ไปเชื่อเหอะ
เชื่อเหอะ
เชื่อ
เชื่อเหอะ
สีเจอสีตีหัวก่อน
คนจำไม่ได้ อุ้ย
อย่าบอกนะ
อย่านะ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 
ไม่ไม่ได้แล้วไม่ซื้อแล้วพูดผิดพูดถูกเนี่ย
คิดว่าเราเป็นฆาตกร
สุดยอด
ยังไม่หมดเลยเวลาทำไม
ไม่ใครจำได้หรอกพอใจยัง
เยี่ยม
สวัสดีครับผมบิวณัฐพลครับ
สวัสดีค่ะชิงชิงคริษฐาค่ะ
สวัสดีค่ะแป้งศรันฉัตรค่ะนี่คือรายการ Challenge ท้าให้ลอง
นี่คือรายการ Challenge ท้าให้ลอง มารายการนี้ก็ต้องแสดงความสามารถกันหน่อยผมไปสืบมาแล้วว่าพวกคุณสองคนเนี่ยมี skill ขายของใช่ไหม
ไปสืบที่ไหนมาเนี่ย
นั่นถามเยอะเลยแล้ว ว่าแต่คุณน่ะขายของอะไร
มีบ้างมีขายขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยชอบกินขนมก็ขายขนมบ้าง
อ๋อ ดีคุณน่ะ
เคยไปขายของยัง
ดี
<laughs>
ไปขายของออกบูธที่ห้าง
ขายอะไร
ขายเสื้อผ้า
ยิ้มทำไมก็ถามว่าขายอะไรแค่นั้นเอง
แล้ว ก็เสื้อผ้าไง
ขายหน้าพอใจยัง
ผม ผมมาขายเสื้อผ้าไลฟ์ขายทาง TikTok Insta Shirt เชิญครับเชิญไปอุดหนุนก็ได้นะครับในเมื่อตอนนี้เราก็มีแม่ค้าอยู่สองคนแล้วอย่างนั้นผมขอท้าคุณสองคนมาเป็นแม่ค้าแข่งกัน ได้ไหม
อืม
เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาจ้า
เลเข้ามาจ้าเลเข้ามาจ้า
แม่ค้าจะมาขายของจ้า
รีบมาซื้อนะจ๊ะ จับใช่ไหม เฮ้ย จินเดี๋ยว เดี๋ยวนะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะ
สำหรับอันนี้นะคะเป็นวิกผมอเนกประสงค์ที่แบบว่าคือถ้าวันไหนคุณเบื่อความเป็นตัวเองคุณอยากจะแบบเปลี่ยนคนเป็นคนใหม่คุณก็แค่ใส่อันเนี้ยลงไปในหัวของคุณ แล้วคุณก็จะเปลี่ยนเป็นคนอีกคนอะในเรื่องนะคะในเรื่องคุ้งเสน่หาใช่ไหมเขารับบทเป็นผู้หมวดเขาจะต้องไปเจอคนเยอะแยะหน้าตาแบบนี้ใครก็จำได้จำคุณได้หมดทุกคนเลยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีวิกอันนี้ปั๊บคุณใส่ไปปั๊บรับรองไม่มีใครจำคุณได้
ไม่มีเว้นช่องให้เล่นมุกเลย
ไม่มีเลย <laughs> แน่นอน
โอเค
แล้วอันนี้ไม่แพง
ไม่แพง
ราคาไม่แพง
เท่าไหร่
ให้ฟรีแถมฟรีอีกด้วย ให้ไปเลย
อ๋อ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
อะไรอย่างงี้เชื่อเหอะว่าบิวจำเป็นต้องใช้เพราะว่าอย่างในละครเขาเป็นผู้หมวดเขาเป็นตำรวจ
เออผมต้องปลอมตัวไง
ใช่ไหม เออต้องปลอมตัวเยอะแยะแล้วอีกอย่างเนี่ยอะอยากจะไปหาน้องมาลาสีถูกไหมบางทีไม่อยากให้เขาจำได้ไปไหนกลางค่ำกลางคืนมันน่ากลัว
ครับ ครับ เออ
ใส่วิกนี้ไปเชื่อเหอะ
เชื่อเหอะ
เชื่อ
เชื่อเหอะ
สีเจอสีตีหัวก่อนเลย
<laughs>
<laughs> คนจำไม่ได้ <laughs> โอเค
อันนี้
<laughs>
เตรียมแกล้ง
เรารู้แล้วของ
เตรียมแกล้งเลย
มีเยอะ
อย่านะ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 
ทำ
อีหยังครับ
อันนี้คือ วิกผมง้อป่าค่ะ ซึ่งนี่ปกติตอนนี้ <laughs> คือเพื่อนเพิ่งไปบวชมาคือถ้าสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ผมแบบว่าสั้นเกินไปก็คือต้องใช้วิกเงาะป่าแล้ว
อ๋อ
ต้องใช้วิกเงาะป่า
อืม
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
เออปากเดียว
<laughs>
มา
ไปแล้ว ชิง
ต่อต่อต่ออึ๊บ
เร็ว
คือถ้าสมมติว่าใช้วิกเนี้ยรับรองว่าแบบไม่มีใครจำได้แน่นอนเพราะว่าหัวหยิกขนาดนี้ยังไงก็ไม่ใช่พี่ไม้
อ๋อ
เพราะพี่ไม้คือเซ็ตผมไงอยากเป็นอานนท์ใช่ไหมอานนท์ก็คือไม่พี่ไม้ไม่ได้เซ็ตผมอานนท์เซ็
อืม อ๋อ
ไป
ตผม
มัวตัวหมดแล้ว
อานนท์เซ็ตผมอานนท์คือแบบผมตรงอะคือแบบไดข้างบนใช่ป่ะอันนี้คือหยิกใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครจำได้แน่นอนมันจะเป็นอย่างนี้เลย
อ่า โอ้ หล่อมาก
เนี่ยหล่อสุดไม่มีใครจำได้หล่อมาก
หมดเวลาถ้าจะให้เลือกนะครับเอาแหวกๆเลย ผมอยากเป็นมานานแล้ว ขี่ช้าง อ่าได้หนึ่ง item แล้วนี่
ขำ
โหอันนี้คือหน้ากากที่แบบหน้าปกติคือไม่สามารถทำได้ เป็นหน้ากากที่แบบเราไม่สามารถแบบว่าทำหน้าอย่างนี้ได้ตลอดเวลาเพราะว่าอะไรเพราะปากจะเป็นตะคริว
อ่ะ
คือถ้าใส่หน้ากากอันเนี้ยไม่ต้องทำปาก
ทำไงเราจะฟังไง
เออไม่ต้องทำเพราะว่าเราเนี่ยมีหน้ากากอย่างนี้ทำให้อยู่แล้วใช่ไหมเราแบบเนี่ยใครเดินไปแบบอุ้ยว่าผิวปากเปล่าไม่ใช่อันนี้ใส่หน้ากาก
อ๋อ อ่า เดี๋ยว บ้านผิวปากยังไง
มันเข้ากับนี่ทรงผมที่เลือกไปแล้วมากๆเลยเพราะว่าเนี้ยมันแบบเห็นไหมรอยต่อ
อ๋อ
มันก็จะไม่เห็นว่าแบบเออหัวล้านเลย
อืม
มันสีเดียวกันแล้วมันเข้ากันแล้วอันเนี้ยคือแบบหูสีเทา
หมดเวลา
เขาบอกกันว่ามนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการมาจากลิง
โอ้ยเดี๋ยวไอ้ที่นั่งนานๆนี่เตรียมไว้ใช่ไหมนึกไปแล้วสินะเห็นลิง
เรา เพิ่งคิดคุณใส่หน้ากากนี้
ครับ
เราก็จะนึกถึงบรรพบุรุษ เชื่อเหอะว่าหน้ากากของชิงอ่ะมันไม่โอเคมันตลกเกินไปแต่
อ๋อ
<laughs> เราเลือกหน้ากากนี้เพราะว่า
อะไรอันนี้ขายหล่อมากเลยนะ
มัน <laughs> มันน่าคล้ายเหลาคุณช้าง
อะไรใครขายตลก
ผมขอหนึ่งอย่างได้ไหมครับผมอยากให้แม่ค้าทั้งสองคนเนี่ยใส่ให้ผมดู
ใช่
เพราะผมไม่เห็นภาพไง
อ๋อ
การขายของมันก็ต้องมีรีวิว อ๋อ เอาแล้ว ติดต่อสวนสัตว์ยัง
อืม
อ่าหมดเวลา เลือกเรื่องนี้เรื่องนี้ เดี๋ยวน้อยใจ
อืม
อ๋อยังไม่ได้เลือกเพราะฉันขายหรอก
ไม่รู้เรื่อง อ่าได้สองอย่างแล้ว
แว่นตาอันนี้มันน่ารักมากเมื่อกี้เรากลัวว่าคุณจะอายเกินไป
อ่า
คุณมีหน้ากากอันนี้
ใช่
แล้วคุณก็มีหัวล้านอันนั้น
อันนะ
คุณจะไม่มั่นใจ ดังนั้นเราอยากให้คุณใส่แว่นใส่ปั๊บชัดเลยจำไม่ได้แน่นอนว่าคุณคือบิว ครับ
อ๋อ
ถือเถอะแว่นตานี้ใส่แล้วหล่อด้วย
อ่า
หมดเลย
บังคับให้หมดเวลาด้วยนะ
โอ้โหแว่นตานี้คือ รู้เลยว่า หนังของเรา
ติดแล้วติดแล้วนี่ไม่ซื้อแล้วนะเมื่อกี้ติดแล้ว
ห้าสี่สามสองนี่เพราะแว่นนี้คือรู้เลยว่าหนังของเราแบบละครของเราเนี่ยมีฆาตกรรมแน่นอนเพราะว่านี่คราบเลือดยังติดอยู่ที่แว่นอยู่เลยแล้วเราเป็นแบบตำรวจสืบสวนสอบสวนใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าเข้าไปสืบเหตุฆาตกรรมอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าอำพรางว่าแบบเออเป็นหนึ่งในฆาตกรรมไปอะไร
อืม
ฆาตกร นี่ไม่ได้แล้วไม่ซื้อแล้วพูดผิดพูดถูกเนี่ย
ผิดนิดเดียวเอาไป
โธ่
ไม่มีใครจำได้เพราะว่าลายพลอยขนาดนี้ดูปิดบังตัวตนที่แท้จริงไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นตำรวจเพราะว่าเขาจะคิดว่าเราเป็นฆาตกร
สุดยอด
ยังไม่หมดเลยเวลาทำไม
จริงๆผมก็เลือกไม่ถูกนะแบบมันก็แบบดีทั้งสองฝั่งอันนี้มันมีหนวดอันนี้มัน
ไม่ต้องทำเป็นพูดดีไม่ต้องทำเป็นพูดดี
อันนี้มันมีหนวด
อ๋อ
ส่วนอันนี้มันก็อย่างเหตุผลเขาดี เอาหนวดดิ ผมชอบหนวดผมชอบหนวดอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบอยู่ที่ใครขายดีอะไรเลยนะไม่เกี่ยวเลยนะอันนี้คือเรื่องที่เราชอบเขาพูดไม่รู้เรื่องของสองคนเลย เราจะแต่งให้ดูนะฮะว่าออกมาจะเป็นยังไงอ่ะจริงๆเราแพ้ไงเราก็ต้อง
ใช่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมแพ้
แต่งไง ใช่ไหมกติกาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะอะไรคนคนดูคนดูว่าไงนะใช่ใช่โอเค
ไม่เธอใส่ เธอเธอใส่ เธอใส่อ่าเริ่มห้าสี่สามสอง
เราไม่หลันว่ะ
เห็นไหม
ไม่ใครจำได้หรอก
เยี่ยม
พอใจยัง
ค่ะในเรื่องเนี่ยคุณอานนท์จะต้องปลอมตัวมาที่คณะลิเกแล้วจะปลอมตัวเนียนขนาดนี้ไหมคะ
มันก็ต้องเนียนขนาดนี้แหละถ้าไม่เนียนขนาดนี้คนก็จำได้สิว่าเป็นอานนท์
นี่ขนาดมาลาสียังจำไม่ได้เลยนะคะว่าแบบมีตำรวจอยู่ใกล้ๆตัว
ก็ที่มันต้องปลอมตัวเพราะว่าหมวดอานนท์เนี่ยเขา
ใส่ดีกว่าไหม
เขาปลอมตัวมาสืบราชการลับ
อ๋
ก็ต้องปลอมตัวให้มันแนบเนียนที่สุด
อ อ่า
อืม แต่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะ จริงๆ
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามด้วยนะคะในละครคุ้งเสน่หานะคะ สนุกครบรสแน่นอนค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง Ch7HD กด สามสิบห้า ค่ะ
ครับ